คึกคักมากทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อที่จังหวัดนนทบุรี และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดสดๆจากจากบริเวณจุดที่จะมีการปล่อยตัวบริเวณนี้ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มที่จะเรียกผู้คนที่มาลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ผู้คนที่มาลงทะเบียนใหม่เข้ามาอยู่ประจำจุดแล้วล่ะครับ จะเห็นได้นะครับว่าไม่เพียงเฉพาะจักรยานธรรมดาธรรมดาเท่านั้นที่มาเข้าร่วมกิจกรรม จักรยานที่มีการตกแต่งอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังคุณลุงคนนี้นะครับก็มาร่วมด้วยเช่นเดียวกันทำให้ผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับพาลูกหลานมาถ่ายรูปกับคุณลุงคุณลุงคนนี้ก่อนหน้านี้เป็นจำนวนมากทีเดียวครับ และในขณะเดียวกันอากาศวันนี้นะครับแม้ว่าจะมีลมผ่านมาแล้วก็ท้องฟ้าเปิดแต่ก็ยังคงมีคนที่เป็นลมชักหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จะต้องเข้ามาปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ และในขณะเดียวกันประชาชนจังหวัดนนทบุรีนะครับผู้ที่ไม่สามารถจะลงทะเบียนได้ก็ยังมาลงทะเบียนได้เพิ่มเติมจนกว่าจะถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีหรืออีกเพียง สิบ นาทีหลังจากนี้จุดลงทะเบียนก็จะปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับและในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก็จะมาเปิดกรวยสักการะพระบรมรูปก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมการปั่นพร้อมกันกับส่วนกลางในเวลา สิบห้านาฬิกา ไม่เพียงเฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้เด็กๆจำนวนมากก็ให้ความสนใจบางครอบครัวนะครับเอาสุนัขมานั่งตะกร้าหน้ารถจักรยานแล้วก็จะปั่นไปด้วยสำหรับเส้นทางจักรยานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็จะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งออกจากศาลากลางจังหวัดแล้วก็จะผ่านศาลหลักเมืองผ่านกรมพลาธิการทหารบกผ่านปปชและกองสลากผ่านไปยังแยกคลังเชื้อเพลิงผ่านกระทรวงพาณิชย์วนมายังแยกแครายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็กลับมาที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรครับ ประชาชนที่มาร่วม งานในวันนี้นะครับมีทั้งคนที่มาปั่นแล้วก็มีทั้งผู้คนที่มาร่วมให้บริการทั้งอาหารน้ำดื่มฟรีเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่รวมความสามัคคีแล้วก็รวมหัวใจของคนไทยเอาไว้ด้วยกันในกิจกรรมนี้จริงๆครับ